มันเป็นสิ่งที่แปลกๆคำว่าแปลกๆที่นี่คือหมายความว่ารู้สึกดีที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์นี้ในอดีตเราไปคิดว่าเป็นเหตุการณ์ร้าย เหตุการณ์นี้ในอดีตเราเคยคิดว่าเราถูกหลอก เราถูกทำให้เสียหาย เราถูกทำให้ สูญเสียทรัพย์ แต่มาถึงปัจจุบันวันนี้รู้สึกดีกับสิ่งนั้น ทีนี้ความหมายแบบนี้ครับเป็นความหมายที่ผมค่อยๆที่จะมีความรู้สึกดีกับทุกๆสิ่ง รู้สึกดีกับทุกๆสิ่ง แม้กระทั่งพอมาถึงจุดจุดหนึ่ง บางวันผมสูญเสียความสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในความหมายเดิมๆได้ เช่น สูญเสียความสามารถที่จะลุกขึ้นจากเตียงนอนได้ พอลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มวูบไปเลย โดยที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ว่าผมรู้สึกตัวและยังนอนอยู่ ผมรู้สึกโอ้ดีจังเลย เมื่อตะกี้ถ้ามันวูบไปแล้วตายไปเลยนะ ก็ไม่มีโอกาสจะเรียนรู้อะไรอีกแล้ว แต่นี่ดูที่ช่างดีเหลือเกิน คุมกายไม่ได้ แต่ใจของเรายังรู้ความหมายนี้ได้ รู้สึกดี ดีกับปรากฏการณ์ที่ตัวเองลุกขึ้นจากที่นอนไม่ได้แล้ว และความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมเห็นค่าของความหมายที่มันเคยมีโดยปกติ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเมื่อผมลุกขึ้นจากเตียงนอนและบังคับตัวเองให้เดินไปเข้าห้องน้ำได้ ผมรู้สึกมีความสุขเป็นล้นพ้นที่ตัวเองสามารถลุกขึ้นจากเตียงนอน และเดินไปเข้าห้องน้ำได้ ทั้งที่ความสามารถนี้มีทุกวันที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านั้นเราไม่ค่อยเห็นค่าของมัน ความหมายแบบนี้ครับเป็นความหมายทำให้ผมรู้สึกดีกับสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ แม้ว่าความหมายนั้นอาจจะเป็นความหมายของความเสื่อมความชรานะครับ จนกระทั่งบางครั้งผมรู้สึกดีเอามาเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วก็นึกว่าผมเล่า เล่นเป็นสนุก แต่ความจริงผมรู้สึกดีๆนะครับ ผมรู้สึกดีถึงขนาดที่มาที่กรุงเทพไปพบคนที่รู้จักกันที่สวนโมกกรุงเทพ แล้วเวลาเล่าถึงเรื่องชีวิตปัจจุบัน ผมมีความลืมเป็นปกติเสียแล้วตอนนี้ลืมง่ายๆ แม้กระทั่งว่าเดินทางจะขึ้นเครื่องบินจากเชียงใหม่มา กรุงเทพนะครับ ตอนที่ผ่าน security หรือผ่านไอ้เขาตรวจความปลอดภัยอะนะ ผมเอากระเป๋าผ่านไอ้ด่านตรวจซึ่งเป็นเอ็กซเรย์แล้วผมเดินกลับมานั่งเฉยๆโดยไม่หยิบกระเป๋ามาด้วยเนี่ย มานั่งอยู่ที่หน้าประตูที่เขาบอกรอขึ้นเครื่องประมาณสักห้านาที ผมรู้สึกเหมือนวันนี้มันมีอะไรสักอย่างที่มากกว่าตัวผมเอง พอผมรู้สึกได้ อ๋อ ผมนึกว่าผมมีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง ผมเลยกลับไปที่ไอ้ security เหมือนเดิมนะ บังเอิญว่ามันไม่นานเกินไป ถ้านานกว่านั้นเขาต้องมีการประกาศแน่นอน ว่าผู้โดยสารท่านใดลืมกระเป๋าไว้ให้กลับมาเก็บไปประมาณนี้นะแต่ผม
ซึ่งถ้ากระเป๋าหายไปอาจารย์ก็จะรู้สึกดีเหมือนกัน
ดี ดี
ได้กระเป๋าใหม่
ได้กระเป๋าใหม่ แต่ตอนนั้นที่ผมรู้สึกดี และผมเอามาเล่าให้คนที่เจอผมที่สวนผมบอกว่าโอ้ผมดีจังเลย เมื่อวานมีเพื่อนมาส่งที่สนามบิน เขานึกว่าเป็นเพื่อนคือใคร ผมบอกว่าเพื่อนคือความหมายของความเสื่อม เพราะในความหมายของผมสิ่งเหล่านี้คือความหมายที่จะต้องมาหาเรา เราเหมือนมีนัดหมายกันไว้แล้ว ว่าพอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะไปเจอนะ จะมีความเสื่อมของสังขารคือความลืมเนี่ยจะมาหาเราตามที่นัดหมายกันไว้ ตอนนี้เพื่อนมาหาแล้วโอ้ดีใจจังเลย นัดหมายกันไว้ตั้งนานเกือบลืมไปแล้วประมาณนี้เขามาส่งผมที่สนามบิน ผมจะว่าเพื่อนมาส่งที่สนามบินเพราะเพื่อนมาส่งที่สนามบินคือหมายความว่าความลืมเนี่ยครับมันเป็นปกติ เดี๋ยวพวกเราทุกคนที่นั่งที่นี่นะครับ ก็จะพบเพื่อนคนนี้ คำถามที่มันเป็นประเด็นสำคัญ เราจะทำให้ความหมายนี้เป็นศัตรูหรือเป็นเพื่อนนั่นเอง ผมนี่มีความรู้สึกเขาคือเพื่อนรอคอยอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ที่ผมรู้สึกดีกับสิ่งนี้ครับ
แต่ว่าเรายังมีเพื่อนอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ เช่นมะเร็ง
ใช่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 แล้วเพื่อนคนนี้เนี่ย
เอ่อ <laughs> โรคเส้นเลือดหัวใจตีบอะไรอย่างนี้
และเพื่อนคนนี้ก็ไม่ใช่เป็นความหมายจะไปหาทุกคนด้วยนะ จะไปหาบางคนเท่านั้น เพราะเราต้องรู้สึกดีเราโชคดี ที่เพื่อนไม่ลืมนัด
ครับ
ที่เพื่อนไม่ลืมนัด
ครับ
บางทีก็ลืมนัดอ่ะ
ครับ
ก็คือ
เพื่อนมาหาผมช้าหน่อยก็ได้ครับ อ่า